รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ wisdom ค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้พาท่านผู้ชมไปศาลากลางจังหวัดปทุมธานี ที่สร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่งในปัจจุบันได้ปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัย ภายใต้ชื่อว่าหอนิทัศน์ปทุมธานี ที่ได้จัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ศิลปกรรม ประเพณี วัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานี อีกทั้งยังได้พาท่านผู้ชมไปชมวัดสิงห์ วัดโบราณ ในบันทึกพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดคู่เมืองสามโคก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระบรมไตรโลกนาถ หรือในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และในวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่อำเภอสามโคกค่ะ และสถานที่แรกที่เราจะพาท่านผู้ชมไปนั้น นับได้ว่าเป็นฟาร์มกระบองเพชรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ ฟาร์มแห่งนี้มีชื่อว่ากระท่อมลุงจร และในวันนี้รายการของเราก็โชคดีมากๆค่ะ เพราะว่าเราได้มาเจอกับคุณภูเขาชากสิก ทายาทรุ่นที่สามของที่นี่ ได้มาพูดคุยและเล่าถึงประวัติความเป็นมาของกระท่อมลุงจรแห่งนี้ให้พวกเราฟังกันค่ะ
กระท่อมลุงจรเริ่มมาประมาณหกสิบกว่าปีแล้วนะครับก็เริ่มเลยก็จากคุณตาซึ่ง ผันตัวมาทำกระบองเพชรจากทำกล้วยไม้จาก เลี้ยงสัตว์ มาเริ่ม นำเข้ากระบองเพชรจากต่างประเทศนะครับแล้วก็เอาเข้ามาขายเพราะว่าในในช่วงเวลานั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนนำเข้ายังไม่มีคนทำเป็นธุรกิจนักครับ ประมาณ สองพัน ชนิดครับคือคร่าวๆประมาณ สองพัน ชนิดแต่ก็ มีการแบ่งย่อยออกมาอีก เป็นหมื่นชนิดซึ่งรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
เพาะขยายพันธุ์ครับ อ่าลูกค้าก็ผู้สนใจในประเทศต่างประเทศนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเล็กๆจนถึงผู้ใหญ่หรือว่าเอ่อ ก็มีคนต่างประเทศเข้ามาให้ความสนใจด้วยครับ
อันนี้คือเราก็ส่งไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อ่าเป็นต้นไม้ที่ดูแลถือว่าง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องอาศัยการรดน้ำ อ่าที่บ่อยนักเหมือนกับต้นไม้อื่นประมาณอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าปัญหาของพวกกระบองเพชรก็จะเป็นเรื่องของเป็นเหมือนเกษตรกรทั่วๆไปนะครับก็คือเอ่อโรค ที่เกิดจากเชื้อราโรคที่เกิดจากแมลงศัตรูพืชอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องพื้นฐานของของการเกษตรครับ หลักๆครับคือกระบองเพชรก็เป็นต้นไม้ที่ ที่จัดเป็นเกษตรกรประเภทหนึ่งอะนะครับก็อาจจะมีความยากมีความ เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ประดับไม้ประดับจัดอยู่ในกลุ่มต้นไม้ประดับเหมือนกับพวกเอ่อกล้วยไม้โป๊ยเซียนชวนชมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นไม้ประดับมากกว่าครับมันจะมีแยกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับกระบองเพชรกับซัคคิวเลนต์กลุ่มกระบองเพชรเนี่ยจะไม่ค่อยมีพิษโดยตรงคือยางเนี่ยจะไม่ค่อยมีพิษเท่าไหร่แต่ว่าพวกซัคคิวเลนต์ไม้อวบน้ำบางชนิดอย่างโป๊ยเซียนกลุ่มกลุ่มยูโฟเบียเนี่ยจะมียางที่มีอันตรายบ้างครับซึ่งซึ่งอันตรายก็หมายถึงว่าโดนผิวผิวอาจจะไหม้ได้เข้าตาตาอาจจะบอดได้ก็มีบ้างครับบางชนิดครับ
บางคนบอกว่ามันกินได้จริงไหมคะ
อ่าบางอย่างก็เอามาใช้ประกอบอาหารได้ครับซึ่งซึ่งคนท้องถิ่นอย่างทางเม็กซิโกเนี่ยก็มีการเอา เอาพันธุ์เสมามาลอกเปลือกออกแล้วก็เอามาย่าง ทานกับบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็จะมีการ ทานลักษณะนั้นด้วยแล้วก็มีบางชนิดที่เอามาสกัดทำยา เป็น สารช่วยลดความอ้วนก็มีเหมือนกันครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องขายจริงๆแล้วกระบองเพชรมันเป็นของสะสม มันไม่ได้มันไม่ได้มีการที่แบบมีตัวไหนที่ขายดีโดดออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีคนนึงเล่นกลุ่มนึงหรือคนนึงก็สะสมหลายๆอย่างก็คือจะหาตัวที่มันแปลกใหม่ที่เขายังไม่มีของบ้างหรือว่าตัวที่มันเป็นลูกผสมใหม่ๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่คนเริ่มสะสมไม่ค่อยมีก็จะหาตัวแปลกๆมาเก็บไว้บ้าง เป็นเหมือนของเล่นของสะสมนะครับ อ่าอย่างกระบองเพชรชนิดหนึ่งนะครับที่มีแพร่กระจายขยายพันธุ์ได้จำนวนมากอยู่ในบ้านเราก็จะเป็นพวกเมนโลเป็นสกุลนี้นะครับ เป็น genus นี้ก็จะเป็นเมนโลแคคตัสนะครับซึ่งมีเซฟาเลียมถิ่นกำเนิดเลยจะมาจากทางบราซิลนะครับจะอยู่ในทุ่งที่ อยู่บนเขาริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งในลักษณะที่ จะมีลักษณะที่เป็นเซฟาเลียม ตอนเล็กๆเนี่ยยังจะไม่ยังไม่ขึ้นจุกนะครับ จุกข้างบนเนี่ยจะเรียกเซฟาเลียม แล้วก็จะออกดอกบนนี้ แล้วก็มีเมล็ด ข้างบน หลังจากดอกโรยไปแล้วเขาก็หลังจากให้เซฟาเลียมขึ้นมา แล้วก็จะออก ออกเมล็ดขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่ง บางชนิดก็เล็ก บางชนิดก็ใหญ่ถึงจะให้เซฟาเลียมนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ที่น่ารัก แล้วก็ แล้วก็มีค่อนข้าง หลากหลายชนิดนะครับ ดูจากลักษณะหนาม ดูจากลักษณะต้นได้ บางกลุ่มของต้นเมนโลเนี่ยก็จะมีสีออกฟ้าๆก็มีเหมือนกันครับ
กระบองเพชรไม้ประดับที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศในแถบที่เป็นทะเลทราย คนไทยเริ่มรู้จักกระบองเพชรกันมานาน เพราะมีผู้นำเข้ามาจำหน่าย และการที่กระบองเพชรเป็นพืชไม้อายุยืน เลี้ยงง่าย และมีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์ ทำให้กระบองเพชรจัดเป็นไม้ประดับที่ได้รับความนิยมอยู่ในอันดับที่หกของโลกค่ะ กระท่อมลุงจรแห่งนี้นับเป็นฟาร์มกระบองเพชรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่ซอยวัดสิงห์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เจ้าของผู้ก่อตั้งก็คือนายพิจรสังสุวรรณ ซึ่งหลงไหลในเสน่ห์ของกระบองเพชร โดยได้นำกระบองเพชรต้นแรกมาจากชาวไต้หวัน ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ช่วงนั้นกระบองเพชรราคาแพงมากและหายากแต่ด้วยใจรักยอมทุ่มเงินเพื่อซื้อมาเก็บสะสมไว้ และบางส่วนก็เพาะพันธุ์ขึ้นมาใหม่ค่ะ จุดขายของกระบองเพชรที่นี่ก็คือ การเน้นขายคุณภาพและราคาที่ไม่สูงมาก จึงทำให้มีลูกค้าเข้ามาเป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้ กระท่อมลุงจรตั้งใจที่จะทำขึ้นเพื่อให้กับผู้ที่ชื่นชอบอะไรที่เหมือนกัน ได้มาชื่นชมต้นไม้ที่รักและพักผ่อนไปในตัวค่ะ โดยที่นี่ได้จัดพื้นที่เป็นเหมือนกึ่งรีสอร์ทบนพื้นที่ประมาณ ห้า ไร่ ที่เต็มไปด้วยกระบองเพชรสายพันธุ์ต่างๆ ที่วางเรียงรายให้ลูกค้าได้เดินชมและเลือกช้อปปิ้งกันอย่างเพลิดเพลินค่ะ ปัจจุบันฟาร์มกระบองเพชรกระท่อมลุงจร ดูแลกิจการโดยทายาทรุ่นที่สามก็คือคุณภูเขา มีพันธุ์กระบองเพชรที่นำเข้าและเพาะพันธุ์ขึ้นใหม่มากกว่า หนึ่งพัน ชนิด และราคาก็เริ่มต้นทั่วไปอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น จนไปถึงหลายหมื่นบาทเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ สายพันธุ์ไหนเพาะเลี้ยงยากและหายากก็จะแพงค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาเดินชมกระบองเพชรสายพันธุ์ต่างๆแล้วค่ะ
ก็ ถ้าใครสนใจจะหาซื้อกระบองเพชรจากสวนเราก็เชิญได้ที่สวนจตุจักรนะครับทุกอังคารพุธแล้วก็วันเสาร์นะครับแล้วก็ที่ปทุมธานีก็เป็นสวนที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาเยี่ยมได้นะครับก็ แต่ว่าโทรนัดก่อนล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะหยุดไม่แน่นอนโทรมาสอบถามนิดนึงก่อนว่าวันที่จะเข้ามาเดินทางเข้ามาเนี่ยเราเปิดไหมนะครับ
ออกจากฟาร์มกระบองเพชรกระท่อมลุงจร เราออกเดินทางกันต่อค่ะ จากอำเภอสามโคก เรามุ่งหน้าไปที่อำเภอลำลูกกากันต่อ เพราะว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระกันค่ะ วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดพืชอุดม และตอนนี้รายการของเราก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาส ได้มาเมตตาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้ให้เราฟังกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเส้นทางนมัสการเช่นเคยค่ะ และวันนี้เราก็พาคุณผู้ชมนะคะ เดินทางมาที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ สถานที่แรกที่พามานะคะ ก็คือเป็นวัดค่ะ มีชื่อว่าวัดพืชมงคล ที่นี่นะคะมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างมากมาย แต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปกราบเรียนถามหลวงพ่อกันก่อนว่าวัดแห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงค่ะ
วัดแห่งนี้มีประวัติย่อๆดังนี้นะวัดนี้ได้สร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ก็อายุประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกปีเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วล่ะ สร้างมาสมัยนั้นมีเจ้าวาด ตั้งแต่เริ่มต้นจนจนถึงปัจจุบันนี้เก้ารูป ที่สำคัญเจ้าวาดองค์ที่เจ็ดคือพระครูอุดมภาวนาภิรักษ์ซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบล พืชอุดมเนี่ยท่านได้สร้างสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงระบือรือรั่นไปทั้งประเทศก็คือสร้างนรกสวรรค์แห่งแรก แห่งเดียวของเมืองไทยที่มีกลไกเคลื่อนไหวได้ เป็นการแสดง Light and Sound ในสมัยนั้นเนี่ยนะมีคนแตกตื่นกันมากเลยมีคนมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยรถแน่น แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดพืชอุดมนั้นนะเป็นวัดสมัยนั้นเป็นวัดที่มีป้าย ป้ายป้ายมากสุดในประเทศไทยนะในโลกก็ว่าได้มีตั้ง สองพัน กว่าป้ายนะ มีตั้ง สองพันเจ็ดร้อย กว่าป้ายหรือไงเนี่ยที่ว่าขอเชิญเที่ยว วัดพืชอุดมสมัยนั้นแต่มีป้ายเป็นคอนกรีตและมีนางฟ้าอยู่เชิญเที่ยวไปทั่วทั้งตั้งแต่เหนือจดใต้ตะวันออกจดตะวันตก แต่ปัจจุบันป้ายเหล่านั้นได้หายไปเยอะแล้วเพราะว่ามีการขยายถนนเนี่ยนะขยายถนนหนทางแล้วก็ เขาก็ รื้อป้ายออกไปแล้วก็ไปติดตั้งให้ใหม่ก็หายไปมีก็ยังมีบางส่วนเหลืออยู่ที่เหนือสุดก็เชียงรายนั่นไงทางใต้สุดที่โกรกก็ยังมีอยู่นะอ่าเนี่ย วัดนี้ก็เป็นวัดท่องเที่ยว ในเชิงพระพุทธศาสนา แสดงเรื่องราวธรรมะเกี่ยวกับผลของกรรม ก็คือ ให้เห็นว่ามีนรกสวรรค์ แต่อย่างภูมิมนุษย์เนี่ยเราเห็นชัดเจนอยู่แล้วภูมิ ภูมิของสัตว์เดรัจฉานก็มีหมูหมากาไก่อยู่ภายในวัดเห็นชัดเจนวัวควายเงี้ย ที่สำคัญนรกมองไม่เคยเห็นคนไม่เคยกลัวเลยก็ท่าน หลวงพ่อพระครูอุดมภาวนาภิรัตน์ก็ได้สร้างนรกสวรรค์ขึ้นมาเพื่อชี้แจงให้คนเห็นว่าทำชั่วทำบาปผิดศีลห้ามากๆนะที่สำคัญสำคัญก็จะไปลงนรก ซึ่งโยมก็จะไปชมนะเป็นภูมิที่มี ความ ลำบาก แล้วก็ยังมีภูมิเปรตอสุรกายซึ่งอยู่อยู่รอบวิหารนั้นน่ะโยมก็จะเห็นเองแล้วมีท่ามีกิริยาท่าทางน่าน่าเกลียดน่ากลัวเพื่อเตือนใจคนทั้งหลายว่าอย่าทำชั่วเลยนะ ทำชั่วมีผลนำถึงมาถึงความทุกข์ ในปัจจุบันนี้คนที่ทำความชั่วผิดศีลห้าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฉ้อโกงอ่ะก็ติดคุกไปเยอะแยะคุกนั้นเป็นเป็นความทุกข์ที่เพียงเล็กน้อยในหมู่มนุษย์แต่ก็ เป็นความทุกข์มากมาเปรียบเทียบกับชีวิตที่อยู่อย่างปกติที่จะสามารถไปไหนได้อิสระแต่ก็อยู่ในห้องแคบๆพื้นที่แคบๆอาหารที่จำกัดทุกอย่างจำกัดหมด ก็ไม่สามารถหาความสุขเพิ่มเติมได้นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบเรื่องธรรมะให้เห็นง่ายๆ คนไทยไม่ค่อยอ่านหนังสือนะแล้วจะไม่อ่านหนังสือก็เลยต้องแสดงเรื่องราวอย่างนี้ให้ปรากฏทางตาง่ายๆ เวลาเข้าไปในนรกเนี่ยมันเป็นสภาพที่น่าหวาดเสียวน่ากลัวนะแม้กระทั่งเด็กผ่านไปผ่านมาก็จะกลัวนะพ่อแม่ก็จะนำเด็กนะมาสั่งสอนว่าอย่าดื้อด้านนะถ้าดื้อแล้วจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> เตือนเด็กซึ่ง นี่ก็เป็นชื่อเสียงของวัดพืชซึ่งมีนรก สวรรค์แห่งแรกแห่งเดียวก็เมืองไทยที่มีกลไกเคลื่อนไหวได้จนถึงปัจจุบันนี้ก็ นรกสวรรค์เนี่ยสร้างปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะจนถึงปัจจุบันนี้ก็นับจะเกือบเกือบหกสิบปีแล้วก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแล้วก็จะรอการบูรณะ แต่โยมไปเห็นก็จะเห็นเองนะนั่นเป็นนรกสมัยโบราณที่ยังไม่ได้เติมแต่งอะไรเลย ในโบสถ์หลังใหม่เนี่ยมีภาพเขียนฝาผนังที่สวยงามมากนะซึ่งเป็นภาพเป็นภาพที่เป็นภาพเขียนที่ปิดทองแล้วเขียนลายเส้นบนแผ่นทองคำนั้นจะมีประกายที่งดงามแล้วก็มีพระสิ่งสำคัญสำคัญอีกเยอะแยะเลยนะแล้วก็มี บรรยากาศที่มีต้นไม้ร่มรื่นอย่างนึงที่ที่วัดวัดอื่นไม่ค่อยจะมีแล้วก็ปลูกต้นไม้เพราะวัด คนเข้ามาเบื้องต้นนั้นจะต้องรู้สึกเข้ามาในวัดแล้วต้องรู้สึกร่มรื่นนะร่มรื่นในกายมันก็ไปที่ใจด้วย ก็เดี๋ยวก็จะทำก็จะฟื้นฟูนรกสวรรค์ให้มันกลับคืนมาแล้วก็จะมีระวางแผนสิ่งหนึ่งเพื่อจะแทนไอ้นรกสวรรค์แห่งนี้ก็คือจะสร้างเจดีย์สักสัก สักองค์หนึ่งนะเจดีย์นี้จะเป็นเจดีย์ที่ ประดิษฐานพระพุทธเจ้าหกสิบหกปางเป็นเรื่องราวของพระพุทธประวัติ ให้คนมาสักการะบูชานะเรายังไม่มีเจดีย์ที่บรรจุพระเจ้าหกสิบหกปางเลยนะวัดพืชมีแผนจะทำเดี๋ยว จะรวบรวม กำลังทรัพย์ก่อนให้ได้ก็จะทำตามนั้น วัดก็มีนี่เพื่อทำไงให้คนเข้ามาเข้ามาในวัดแล้วก็ใกล้ชิดกับวัดแล้วก็ได้เรียนรู้ ธรรมะผลของ ผลของกรรมสิ่งสำคัญผลงานกระทำคนปัจจุบันไม่รู้ใช่ไหมเป็น แก้ปัญหาง่ายๆอย่างเพราะความไม่มีความไม่อดทนอดกลั้นความที่ต้องการแก้ปัญหาง่ายๆเลยง่ายๆแต่ว่ามีผลอย่าง อย่างยิ่งเลยเพราะนั้นถ้าเรามีธรรมะเราก็จะต้องอดทนอดทนรักษาศีลให้ดีไม่ ถึงจะลำบากแค่ไหนมันก็ไม่ถึงกับตายความลำบากไม่ถึงตายแต่อาจจะ ไม่สะดวกสบายมากนะเออการใช้จ่ายอาจจะไม่ฟุ่มเฟือยเราต้องประหยัดนั่นแหละต้องประหยัดให้กับยุคสมัยที่มันเป็นอย่างนี้ เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ใช่เป็นมาเปิดขนาดนี้มันเกิดมาหลายครั้งในประเทศไทยนะ ตั้งแต่โรคต้มยำกุ้งก็ลำบากไปครั้งหนึ่งแล้ว นี่มาแต่เราก็ต้องอดทนเนี่ยพระเจ้าสอนให้อดทนมีขันติอดทนกับสิ่งแวดล้อมที่มากระทบเราให้เราลำบากมากขึ้นสบายน้อยลงแต่ไม่ถึงกับตายนะ ไม่ช้ามันก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่าน ชีวิตไม่มีอะไรที่มันจะลำบากสุดขีดแล้วก็สบายสุดขีดแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แหละแต่ว่าธรรมะก็ต้องบอกว่า อะไรมากระทบเราในปัจจุบันนี้เราทนให้ได้แค่นั้นเองแล้วก็รักษาความดีไว้ แล้วก็ต่อไปมันก็จะผ่านไปแล้วก็จะได้รับโอกาสดีๆงามๆนะเหมือนยามประเทศเจอพายุร้ายกระหน่ำซัดแล้วก็ต้องทนจะหนีไปได้ไงทน และพายุก็ไม่ได้อยู่นานสักพักก็ไปแล้วนะเราก็จะได้รับความสุขเหมือนเดิมต้องอดทนผ่านให้ได้แค่นั้นเองนะฝากฝัง ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าเราต้องอดทนปัจจุบันโลกนี้โลกนี้เป็นโลกที่มีความเบียดเบียนบีบคั้นทั้งทางเศรษฐกิจนะทางสังคมอะไรมากเลยเราต้องทนให้ได้กับสิ่งเหล่านั้น
วัดพืชอุดม สร้างขึ้นเมื่อราวๆ พอศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด แต่เดิมมีชื่อว่าวัดราชสัทธาราม ต่อมาในสมัยพระอธิการช่วงธรรมโชติ ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดพืชอุดม เนื่องมาจากบริเวณวัดและพื้นที่ใกล้เคียงกับวัด เต็มไปด้วยผลไม้ดอกและพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อ พอศ. สองพันสี่ร้อยสิบแปด ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ และสิ่งที่ทำให้หลายคนจำชื่อของวัดแห่งนี้ได้ ก็คือป้ายชื่อวัดพืชอุดมที่หล่อด้วยปูน เชิญชวนให้มาเที่ยวชมวัดที่มีอยู่ทุกจังหวัดตั้งแต่เหนือสุดที่เชียงราย ไปสุดแดนใต้ที่สุไหงโกลก ว่ากันว่าทุกอำเภอและทุกจังหวัดจะต้องมีป้ายบอกทางไปวัดพืชอุดม จนวัดพืชอุดมได้รับสมญานามว่าเป็นวัดที่มีป้ายบอกทางมากที่สุดในประเทศไทย แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะว่าในปัจจุบันป้ายบางส่วนก็ได้ถูกทำลายไป เพราะการขยายถนนน่าจะเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ สำหรับประวัติการสร้างวัดนั้น หลวงพ่อสมบูรณ์เล่าว่า พระครูอุดมภาวนาภิรัตน์ อดีตเจ้าอาวาสรูปที่เก้า เป็นผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ออกแบบนรกสวรรค์ และพัฒนาวัดเรื่อยมา จนปัจจุบันวัดพืชอุดมได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปทุมธานี เป็นที่รู้จักกันดีในเชิงธรรมะทัศนศึกษาที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ นอกจากนี้ยังมีวิหารพระเจ้าเปิดโลก เป็นการจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับนรกสวรรค์ สามสิบเอ็ด ภูมิ เป็นวิหารขนาดใหญ่ที่ออกแบบก่อสร้างได้อย่างวิจิตรพิสดารล้ำลึกสวยงามเป็นพิเศษ เป็นพุทธศิลป์ที่ควรค่าแก่การไปทัศนศึกษาเที่ยวชมเป็นอย่างยิ่งโดยชั้นล่างได้จัดสร้างและตกแต่งเป็นนรกที่ได้รับความทุกข์อย่างแสนสาหัส อันเป็นผลจากการกระทำความชั่วต่างๆ โดยหุ่นสัตว์นรกที่เคลื่อนไหวด้วยกลไกที่มีเสียงประกอบ มีเพียงแห่งเดียวในเมืองไทยค่ะ ส่วนชั้นบนนั้นได้แสดงสวรรคภูมิและพรหมภูมิ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้คนละเว้นความชั่ว มุ่งทำแต่ความดี ตามหลักการที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ จุดมุ่งหมายของการสร้างวัดพืชมงคลยุคใหม่นี้ ก็เพื่อเป็นสถานที่ชุมนุมของชาวพุทธทั้งหลาย ที่มีศรัทธามาศึกษาเรียนรู้ธรรมะจากภายนอกและภายใน กล่าวคือ ธรรมะภายนอกที่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าจากการชมนรกสวรรค์ อันเป็นผลจากการกระทำดีกระทำชั่ว สามารถดูได้ทั้งครอบครัวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ ต้นตะบองเพชร แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดในตัวตน ทำให้สามารถอยู่รอดแม้ในสภาวะที่ขาดน้ำ หรือมีน้ำน้อย ชีวิตเราก็เช่นกัน การปรับตัวไปตามสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือแม้ตัวเราก็ไม่ควรยึดติด สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจก็คือว่า สัญญา สำคัญอย่างไร มีคนเขาพูดว่า สิ่งที่หนักที่สุด บนโลกใบนี้ ไม่ใช่ภูเขาไม่ใช่ช้างไม่ใช่ก้อนหิน ที่เราแบกอยู่เนี่ย แต่คือคำมั่นสัญญา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมีเอกสารประกอบหรือไม่ สัญญาที่เกิดจากความรัก สัญญาที่เกิดจากความเข้าใจ ระหว่างกันและกันเนี่ย มันจำข้ามภพข้ามชาติเลยนะ ความรักเนี่ยจำได้ข้ามภพข้ามชาติ ถ้าเราผิดสัญญา วันแรก ที่เราสัญญากันไว้ หลังจากนั้น เราลืมสัญญาเสียแล้ว นั่นแสดงว่าความจำเราสั้นความจำเราเสื่อม คนที่ผิดสัญญาบ่อยๆมักจะขอโทษบ่อยๆ แล้วก็ทำซ้ำซากผิดแล้วผิดอีก อย่างนี้ไม่เกิดประโยชน์ไม่ถือว่าเป็นคน มีสัจจะ คนมีสัญญาจำสัญญาได้แม่นยำจะต้องคนมีสัจจะคนที่มีสัจจะก็คือคนที่เข้าใจตนเองและคนอื่นหัวอกของคน ที่เราไปเกี่ยวข้อง นั่นแหละคือสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด ขอเจริญพร
ที พี ไอ Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อน ให้หลุดออกง่ายดาย โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังจากล้าง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล Shopee ลิมปิงซูเปอร์สโตร์ ตั้งหัวเสง ร้านขายยาตาหมีบิน วิลล่ามาร์เก็ต ฟู้ดแลนด์ โฮมโปร ร้าน ที พี ไอ New Normal และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ